ปาดอุ้ยเต็ม โอ้ย เหยียบกบ อืมจ้ะ ผึ้งแดงทามออกใหม่เด้อจ้ะ เด็กเขาปลาหลายมือมาซองเบิ่ง สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปสองมิวหน่อยอีสานบ้านนาจ้ามื้อนี้มิวหน่อยกับพามาเขาปลาคือเก่าพิกัดเก่าป่าน้องจองห้องไห้ตำบลห้วยคาอำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานี มื้อนี้มาพบกันในวันที่สี่กรกฎาคมหกห้าจ้า หลังจากมิวหน่อยบ่ได้เข้าป่าหลายมื้อมาซองเมืองเนาะจ้าว่าสิมีเฮ็ดหยังออกบ่มื้อนี้ไปลุ้นซอยมิวหน่อยจ้า จ้าพี่น้อง มิวหน่อยพอแล้วจ้า เห็ดผึ้งทามจ้า เห็ดผึ้งแดงทามกำลังออกพี่น้อง อืม ว่าแต่สิบ่มานจ้ะบ่ได้เข้าป่าหลายมื้อ โอ้กำลังออกพี่น้อง เบิ่งนี่อืม เป็นตุปุอยู่ โอ้ย ถ้าแม่นใหญ่ เลือกเอาแต่ดอกใหญ่ๆเพิ่นเนาะ เริ่มแล้วจ้าเริ่มแล้ว ป่าน้องจองของเฮา เราเบิ่งทาง โอ้ไปเด็ดจ้าพี่น้องมาเบิ่งจ้า โอ้เป็นแดงๆเลยสาดกล่องให้พี่น้องเบิ่งแน่ น่ะ จ้าปาด เอาดอกนี้ก่อน อืม อืมตัวนี้ยังน้อยแห้ง หยิบไปก่อน อันนี้จ้ะนี่ อุ้ยเป็นจีเลย หน่อยแห้งนะปิดแล้ว โอ้ปิด นี่ หมาเนาะจ้ะมื้อนี้เบิ่งส่ง สิคือๆอยู่มื้อนี้ อุ้ย ถ้าแม่นได้ดอกใหญ่นี่ ตุปุติปิอยู่ ปาดเฮ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ยพี่เหยียบพร้อม อืมเบิ่งแน่จ้ะ ผึ่งแดงทามออกใหม่เด้อจ้ะ ได้เข้าป่าหลายมื้อมาส่องเบิ่ง บ่เคลียร์เด้อจ้ะมิวหน่อยสิบ่เคลียร์ เลือกเอาแต่ดอก พอเอา ปิดไว้เนี่ยเอาใบไม้ปิดไว้ ปิดไว้ ใบไม้ปิดไว้เอ้า ขาเน่า กำลังงามจ้ะซ้ำนี่ ตัวนี้ดอกน้อยแห้งปิดไว้ โอ้ยดอกน้อยยังหลายอยู่จ้ะ เพียงไม่กี่ยิก เป็นแดงๆเลยจ้ะ อืม ดอกน้อยแห้งได้เลือกเอา แต่ทางอื่น ทางอื่นเฮ็ดละโงกก็ออกอะจ้ะ ทางเฮา ทางน้องจองบ่ทันเห็นจ้ะ ผึ้งทามกำลังเริ่ม อืม เห็นดอกเอาดอก ฟาง โอ้หลุด โอ้พี่นะ นี่หน่อยยังเป็นจีอยู่ หน่อยแห้ง อีกสองสามมื้อนี่พอดีเลยจ้ะ แม่นบ่ดอก โอ้แม่นอยู่พี่โอ้ย พุ่น เป็นแดงๆอยู่ บ่เอาเนาะเอาไว้ให้เพิ่นใหญ่ ปิดไว้ก่อนพุ่นแม่นเบิดตัวละพุ่น โอ้ยเอาพุ่นก่อน เอาทางพุ่นก่อน หยิบขึ้นหน่อยๆอยู่ เอาไว้ก่อนเนาะ โอ้ย นี่น้องนี่เนาะ เฮ็ดออกก็มิวหน่อยก็สิได้มีคลิปลงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆแหละจ้ะ เอาทาง อู้ นี่ แห้งหน่อยทาง มีแต่หน่อยๆเนาะ นี่จ้ะ ดอกละคำดอกละคำ โอ้ยนี่ถ้าซ้ำนี่สิพอดี เอาได้เบิดอยู่ เก็บไว้มื้ออื่นจังมาเอาเนาะ นี่ก็น้อยถือว่ายังน้อยแห้งอยู่จ้ะซ้ำนี่ กำลังออก เกิดใหม่ มาเบิ่งอีกจ้ะ ดอก เอาทั้งหลังอีก โอ้มีหยามีหน่อยยานแต่เหยียบเพิ่นนะจ้ะ ดอกหน่อยแห้ง ไต่ใบใหม่เต็มเลยเปิดขึ้น งาน ได้แกล้งนะจ้ะ ดอกหน่อย
ตัวนี้ที่เหลือค่อยมาเอาเพิ่นครับตัวนี้ดอกน้อยๆ เก็บไว้ก่อน หาใบไม้ปิดไว้ ป่าเนี่ยเขามาหากับหมิวน้อยสองสามรอบ บ่เห็นจักรอบครับเพิ่งมาเห็นรอบนี้นะ อันนี้พอได้อยู่นะครับพี่น้องตัวนี้ เอาไปเลยครับตัวนี้
ดอกน้อยๆอยู่ในป่าหกๆบาทนี่ พี่ ไปตัวบ่เหยียบ
ป่านี้เขามาหา จนว่าครับกว่าสิออก
หลายรอบจ้ะ อยู่หน่อยเขามาซองเบิ่ง นั่นแหละคือจะเห็นอยู่แท้
ตอนหันฝนตกพี่น้องก็เลยบ่ได้เข้าป่าตกหนักเลย
นี่นี่เห็นดอกหนึ่ง อยากหกแน่เด้อจ้ะ มันกำลังออกออกก็ออก ทางหกนะ อีดอกหนึ่ง
มี มีเมื่อวานฝนบ่ตก หมิวน้อยก็เลยชวนเขามาเบิ่งเห็ด
หมานอยู่เนาะมื้อนี้คือว่าหมานอยู่เด้ เขามาก็ได้ นั่นนะ นี่เด้ดอกหนึ่งนี่มาเอาพี่
โอ้ตัวนี้ดอกใหญ่แฮะ
จ้า นี่แต่ว่าเพิ่น คืออยากหมูเนาะ ตัดออกเลย
มันก็ยังได้อยู่ครับตัดบ่อนที่เพิ่นโม่ออก
อากาศชื้นแห้งเนาะ พุ่นเด้ดอกหนึ่งพุ่นแม่นบ่ แดงๆแม่น
เก็บแม่ครับดอกนึง โม่คือกันครับ
โอ้ย
ดอกน้อยๆก็โม่พี่น้อง
เอาหมูเว้ยคือหมู อืมจะเสียดายค่ะ ตัดเอา เบิ่งติล่ะพี่น้องโอ้ ขึ้นล่าเบิด
อันนี้ดอกบ่ทันได้ใหญ่โม่แล้ว แต่เสียดาย
แล้วนี่หมูเบิด นี่จ้ะมึง มึงที่ละจีหน่อยเพิ่นเพิ่น เต็มอยู่ เอาพี่ <coughs> ถ้าแม่นดอกใหญ่เนาะ มันสิได้เครื่องตาหรือบ่ปานนี้
ดอกน้อยๆหลาย
ออกเป็นหมู่เลย
บ่ทันใหญ่ เพิ่นค่อยเข้ามามาเอาเพิ่นครับสิเอาใบไม้กบไว้
สิเหลือบ่
<laughs> ว่าสิเหลืออั่นพวกที่เพิ่นมาหานำก้นบ่
ถ้าพี่น้องผู้ใดเพิ่นอยู่ไกลเพิ่นเคยมาเนาะเห็นลงคลิปก็มาแล้วหูว่าเฮ็ดออกจ้ะ
โอ้โหนี่พี่น้อง เข้ามาส่องเบิ่งดีๆเนี่ยบ่เห็นเลยครับ
มีหน่อยบ่เห็นเนาะ อุ้ยนี่จ้ะ
ส่องเบิ่งเพิ่น อยู่เทิง ใต้ใบไม้
อืม งามเนาะตัวนี้แดงงามขนาดไข่ยุบ่ออกเห็ด บ่ขึ้นล่าแม่ บ่ออกเห็ดว่าซั่นโอ้มีแต่จีเป็นแดงๆอยู่พี่น้อง ปิดไว้ก่อนหน่อยบ่กล้าย่างเข้าไปหาสิเหยียบเพิ่น
ย่างหาก็ระวังไปนำครับ <laughs> ย้านเหยียบ
อีกดอกนึง ตุปุ
ย่างกายไปแล้วพี่น้องว่างั้น
ผุนทั้งหลังก็มีหยังกาย
วนกลับมาหาอั่น <laughs> หม้องเก่า
อืม ดอกหน่อยแห้งมาก อู้ดอกหน่อยแห้งเบิ่งพุ่นเป็นแดงๆอยู่ บ่เอาดอกเนาะปิดไว้โอ้พี่ดิ ดอกนี้พอเอาได้อยู่ โอ้พี่ดิ บ่ได้เคลียร์จังซี่ติล่ะ นิดหน่อยบ่อยากเคลียร์เพิ่น นี่ดอกหน่อยหลาย อีกดอกนึงค่ะ
<laughs>
เลย นี่ดิ
ตากล้องก็บ่กล้าเหยียบแรง ย้านไปเหยียบเพิ่นคือกัน
ปะ ทำไม ก็ออกเบิดแล้วนะหมู่นี่นี่ อืมโอ้เบิ่งเดี๋ยวละมีแต่น้อยๆไผสิกล้าย่างเนาะ กล้าเคลียร์พร้อมนะ ดอกนี้ เอาไปก่อนเลย โอ้ยดอกหน่อยเพิ่นเนาะ เพิ่นน่ะ
เป็นหมู่เลยครับ
เป็นหมู่เลยอยู่นี่จ้ะ เป็นหมู่ใหญ่เลยเด้นี่เวิ้งเดียว ที่เฮาหามาเบิ่งแต่หน่อยๆเอาบ่ได้ดอกพวกนี้เดี๋ยวปิดไว้จ้ะ ไปหันเอาทาง โอ้ย มันดอกใหญ่เด้ พุ่นสาดไปให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งเนี่ยพุ่นในพุ่น พุ่นเป็นแดงๆเลย มีแต่เห็ดจ้ะมาเอาทางนี้ก่อน
ก็หม้อก็มีครับ
เสียดายแต่หมูนำกับปานนั้นน่ะ อันนั้น ใบใหม่ก็จะแม่นบังเนาะ เออ สีย่างเข้าไปก็ย่านเหยียบบาดเลย แดงงามขนาดโอ้ยจีหน่อย
ถ้า ถ้าถิ่มไว้อีกประมาณสองมื้อคือดอกมันคือสิใหญ่
ถ้า
พอดีเก็บแล้ว
ถ้าถ้าบ่มีคนมาอันเคลียร์เนาะ ตัวนี้เอาบ่ได้นี่หน่อยแฮะ
แต่ว่า บ่ บ่ค่อยมีฮอยรถเข้ามาปานใดครับป่า
เขาบ่ทันฮู้นี่ล่ะมิวน้อยลงคลิปนี่ล่ะ มื้ออื่นมิวน้อยคิดว่า คน <laughs> บ่ต้องห่วงนะจ๊ะเป็นหยังเนาะ หากิน อุ้ยข้างในหมูเบิดพุ่น พุ่นเบิ่งดิล่ะมิวน้อยให้เบิ่ง จ้ะ หมู ขึ้นล่าพุ่นข้างในแฮงคัก
ข้างในมันจะดอกยังไงอะ
ตอนสอน
ผู้ใดมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับ
ดอกหนึ่ง เลาะมาเบิ่ง เห็นดอกเดียวมุมนี่ คือว่าแล้วเนาะเพิ่นกำลังจ้ะ จักหน่อยก็สิออกหลายเลย เห็นโฮมละดอกสองดอกจ้ะ บ่คือโฮมแรกว่าหั้นเฮาเก็บเป็นหมู่บักใหญ่เลย อีกดอกจ้ะ ดอกน้อยๆจ้ะ เราป่ามื้อนี้เฮ็ดก็ กำลังเริ่มออกนะจ้ะเห็ดผึ้งแดงทามทางป่าหนองจองของเฮา ลังดอกน้อยๆจ้ะ เขาไปเบิ่งแต่ละไม้ที่เคยเก็บก็เห็นหมองละ ดอกสองดอกก็จ้ะกำลังออก อีก ประมาณสี่ห้ามื้อก็คือสิออกหลายนะจ้ะ ไปลุ้นเบิ่งอีกจ้ะ เห็ดผึ้งขานกยูงจ้ะ
ละยอมหลายเป็นจั่งซี้ล่ะ
จ้ะมาสรุปเห็ดมื้อนี้เฮาเนาะจ้ะ นี่จ้ะ เห็ดผึ้งแดงทามกำลังออกใหม่จ้ะถ้าแม่เพิ่นดอกใหญ่มีหน่อยว่าเต็มตาอยู่ดอกจ้ะจังได๋ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้มิวหน่อยหลายๆเด้อจ้ะสำหรับคลิปนี้มิวหน่อยก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ละจ้ะขอบคุณค่ะ